สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เป็นเรื่องของวันสำคัญ สาระการเรียนรู้วันสำคัญนะคะ ในหน่วยนี้ก็จะเป็นวันเด็กวันครูนะคะ เรามาดูถึงความสำคัญของการจัดวันเด็กก่อนนะคะ วัตถุประสงค์ของการจัดงานวันเด็กนะคะ ที่รัฐบาลได้กำหนดไว้ก็เพื่อให้ประชาชนนะคะ และผู้ปกครองได้ตระหนักถึงความสำคัญนะคะของเด็ก สนใจในการเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนเด็กนะคะ ให้เป็นเด็กดีนะคะ เป็นอนาคต เพราะเด็กเป็นอนาคตของชาตินะคะ ถ้าผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ได้มีความตระหนักถึงความสำคัญของเด็ก เด็กวันนี้เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้านะคะ ก็จะได้ช่วยกันดูแลสั่งสอนและอบรมให้ลูกหลานเราเป็นเด็กดีในวันข้างหน้านะคะ อันนี้นะคะรัฐบาลจึงได้เล็งเห็นนะคะ จึงได้จัดการจัดงานวันเด็กขึ้นมานะคะ วันเด็กนะคะก็จะเป็นได้กำหนดไว้เป็นวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกๆปีนะคะ ก็จะให้มีการจัดงานวันเด็กขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีคำขวัญทุกๆปีนะคะ ก็จะมีคำขวัญวันเด็กนะคะ ในปี 2565 นะคะคำขวัญวันเด็กก็จะมีคำขวัญวันเด็กดังนี้นะคะ รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมค่ะคำขวัญวันเด็กของปีพศ 2565 นะคะ เด็กๆท่องตามครูนะคะ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ในกิจกรรมในวันเด็กนะคะ ที่จัดมากันทุกๆปีก็จะมีการแจกของขวัญเด็ก จัดเกมการละเล่นนะคะ ให้เด็กได้แข่งขันการละเล่นต่างๆนะคะ เพื่อให้เกิดความภูมิใจนะคะ เกิดความภูมิใจและยินดีในตัวเองนะคะ ความภูมิใจในตัวเองที่ได้แข่งขันได้ของขวัญได้ของรางวัลนะคะ ค่ะต่อไปวันครูนะคะ วันครูนะคะก็คุณครูหน้าที่ของคุณครูนะคะก็จะสั่งสอนอบรมให้เด็กนะคะได้เป็นคนดีของสังคม เรียนรู้วัฒนธรรม เรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ หน้าที่ของครูก็สั่งสอนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ ให้รู้จักการปฏิบัติตนในสังคม ให้ได้อย่างมีความสุข ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ ส่วนกิจกรรมในวันครูนะคะ คุณครูนะคะก็จะไปเข้าพิธีนะคะ ร่วมรำลึกนึกถึงพระคุณของคุณครูเหมือนกันนะคะคำขวัญวันครูก็มีนะคะ เหมือนกับคำขวัญวันเด็กคำขวัญวันครูก็คือ พัฒนาครูนะคะ พัฒนาเด็กเรียนรู้สู่อนาคตนะคะ คุณครูก็ต้องพัฒนาตัวเองนะคะ ในการที่จะ ไปพัฒนาเด็กให้มี อนาคต สู่อนาคตที่ดีนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะการเรียนการสอนวันเด็กวันครูนะคะจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้านะคะ เรามาพบกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ